กระบะแหกโค้งข้ามเลนประสานงา6ล้อดับ1สาหัส1ราย เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ร้อยตำรวจเอกธีรพลเกื้อกูล รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหาร ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถ6ล้อชนรถกระบะ บนถนนสายร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์บริเวณทางโค้งบ้านดินแดงตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในรถจึงออกตรวจสอบพร้อมชุดอุปกรณ์ตัดถ่างกู้ภัยนครสาเกตกู้ภัยอโศกกู้ชีพโรงพยาบาลจังหาร ถึงจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณทางโค้งพบรถ6ล้อยี่ห้ออีซูซุสีฟ้าทะเบียนบใบไม้วแหวน243กาญจนบุรีบรรทุกเปลือกมันมาเต็มคันรถ พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับชายทราบชื่อคือนายสัตยพจน์ศรีสนาราชอายุ 20 ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณขาท่อนล่างด้านซ้ายกระดูกผิดรูปโผล่ทะลุผิวหนังมีอาการซึม ด้านหน้ารถชนอัดติดกับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีดำทะเบียนกไก่ชชิง1154กาฬสินธุ์ สภาพประตูด้านข้างคนขับยุบพังเสียหายถึงห้องผู้โดยสาร พบผู้ได้รับบาดเจ็บคนขับเป็นชายทราบชื่อคือนายประสิทธิ์จันศรีราชอายุ 37 ปีชาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับบาดเจ็บที่ขาด้านขวากระดูกผิดรูปหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่มีชีพจรอาสาสมัครกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเร่งให้การช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บออกจากรถทั้งสองคันโดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาได้ ก่อนปฐมพยาบาลเร่งนำส่งโรงพยาบาลจังหารทราบภายหลังนายประสิทธิ์จันศรีราชคนขับกระบะเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับมุ่งหน้าจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ขับขึ้นแซงบริเวณทางโค้งทำให้รถเสียหลักไปชนกับรถหกล้อที่ขับสวนทางมาอย่างแรงจนส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานก่อนเชิญตัวคนขับรถหกล้อมาสอบปากคำเพิ่มเติมเร่งรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คันสีดำนี่แซง
คือรถกระบะมาจากฝั่งไหนครับ
กระบะมานี่ครับกระบะมานี่
มาจากกาฬสินธุ์
กระบะไปนี่
อ๋อ
ร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์
แต่ได้รถบรรทุกเนี่ยมาจากทาง
ถูกต้องครับจากกาฬสินธุ์เข้าร้อยเอ็ด คันสีดำนี่แซง คันสีดำแซงแล้วเสียหลัก
อ๋อ
แล้วไปชนกับนู่นแล้วก็กระเด้งเข้ามา
อ๋อครับ
ทางขวาแบบนี้แหละ คันนี้ประมาทชัดเจนสีดำเสียเปรียบ
กลับไปในวัน กลับไปวันอาทิตย์บางหันก็ย้อนกลับมาฆ่าลูกสะใภ้
ปู่โหดอยากได้หลานไปอยู่ด้วยแต่ลูกสะใภ้ด่าทอจึงชักมีดจ้วงแทงคอ4แผลลูกสะใภ้ดับคาที่นอน เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2564 เวลา 4 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอกสุจินต์แดนระเบียบรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ได้รับแจ้งเหตุแทงกันตายภายในห้องนอนของบ้านเลขที่ 81 หมู่ 1 ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ภายในชุมชนบ้านป่าบาด ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จึงออกตรวจสอบพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยนครสาเกต
หัวข้างไหม
แพทย์เวรโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณห้องนอนภายในบ้านชั้นเดียวพบศพหญิงนอนหงายจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
ตาหัว
ตรวจสอบพบบาดแผลบริเวณลำคอ เป็นแผลถูกแทงจากของมีคมจำนวน 4 แผล ปากแผลกว้างประมาณ 1-2 เซนติเมตร ลึกประมาณ 3 เซนติเมตร ตรวจสอบบริเวณโดยรอบ พบมีดทำครัวปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่ใกล้ศพ ทราบชื่อผู้ตายคือ นางสาวธัญญาภักดิ์โสมาสุข อายุ 32 ปี โดยมีลูกชายอายุ 1 ปี 6 เดือน นอนอยู่ข้างๆ แต่ไม่ถูกทำร้ายแต่อย่างใด แพทย์เวรจึงทำการชันสูตรพลิกศพเบื้องต้น ลงความเห็นว่าถูกของมีคมแทงที่ลำคอจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย กู้ภัยนครสาเกตจึงนำศพส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เพื่อนำเก็บรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด รอญาติดำเนินการต่อไป จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายพานุวัฒน์แซ่ฉัว อายุ 63 ปี ชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพ่อของสามี ซึ่งหลังจากเกิดเหตุได้รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างชุดสืบสวนนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนโดยการนำของพันตำรวจโทไพรัตน์บุปผารองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด พันตำรวจตรีณัฐพงษ์นาอุดม สารวัตรสืบสวนพร้อมชุดสืบสวนได้นำตัวนายพานุวัฒน์มาสอบสวนที่ห้องสืบสวนเพื่อหาสาเหตุของการฆ่าลูกสะใภ้ ทั้งนี้นายพานุวัฒน์ให้การว่าตนเองกับลูกสะใภ้ทะเลาะกันเรื่องหลานอยู่บ่อยครั้งเพราะตนเองอยากเอาหลานชายคนนี้ไปเลี้ยงเองที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตนรักหลานคนนี้มากซึ่งพักหลังๆลูกสะใภ้มักกีดกันไม่ให้เจอหน้าหลานเลย ก่อนนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตนเองก็มาหาหลานแต่ถูกลูกสะใภ้ด่าจนตนเองทนไม่ไหวโมโหมากจึงเกิดการทำร้ายร่างกายกันจนต้องมาที่โรงพักเมืองร้อยเอ็ดมาแล้ว กระทั่งเมื่อคืนนี้คิดถึงหลานมากจึงขับรถออกจากจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเดินทางมาหาหลานที่จังหวัดร้อยเอ็ด และได้วิดีโอคอลหาภรรยาของตนเองเพื่อบอกว่ามาถึงร้อยเอ็ดแล้ว หลังจากนั้นได้แอบเข้าบ้านลูกสะใภ้ทางหลังบ้าน พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไปลูกสะใภ้ตื่นขึ้นมาเห็นก็ร้องโวยวายให้คนช่วย ตนเองจึงใช้มีดปลายแหลมที่เตรียมมาแทงเข้าไปที่คอลูกสะใภ้จนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอน ระหว่างนั้น หลานซึ่งนอนอยู่บนที่นอนได้ตื่นขึ้นมาแต่หลานไม่รู้เรื่องตนเองจึงพยายามกล่อมหลานและวิดีโอคอลบอกภรรยาว่าตนเองเป็นคนเสียสละโดยการฆ่าลูกสะใภ้ไปแล้ว ต่อไปหลานก็ได้กลับไปอยู่กับภรรยาของตนที่จังหวัดนครราชสีมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อไป
เพราะว่าบันทึกนี้ก็คือตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบโทรศัพท์เครื่องนี้
อืม รู้แต่ว่าจะให้
อ่า
เฉย
ต้องการให้คืนเมีย
อ่าครับได้เดี๋ยวค่อยให้มันติดต่อครับ เราก่อเหตุครั้งเนี้ย เราทำไมตัดสินใจทำอย่างนั้นเพราะว่าอะไร
ไม่มีอะไร
อืม
ไม่ได้ ไม่มีอะไรจะมาหาหลานแค่นั้น
อืมจะมาหาหลานแล้วทำไมได้ไปแทงเขา
เขาร้อง
ครับ
เขาร้อง
เขาร้อง
พอสายๆก็ยังกลับไปหาผู้ใหญ่หาอะไรเลยก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไร มันจะมีอะไรอะไร ไม่ได้กะอะไร มาสายๆก็กลับไปหาผู้ใหญ่หา ยายอีกสองคน ตั้งใจเอาคลิปหลานให้เขาดู
ครับ
แค่นั้นนะที่เขา
อืม
วิ่งเตลิดเปิดเปิง
อืม
จะฝากเขาดูหลานด้วยแหละ
ครับ
แค่นั้นเอง
แล้วมีทะเลาะมีสาเหตุโกรธเคืองกับ
ไม่มี
คนผู้เสียชีวิตมาก่อนไหม
ไม่มีส่วนตัวไม่มีเลย
ไม่แล้วทำไมถึงได้
ที่เขาเพราะ เขา เขาไม่ให้หลานเราไปเพราะว่าเราต้องลงโคราชอยู่แล้วไง
ยังไงนะครับ
ที่ ที่ไรให้
เขาไม่ให้หลานไปอยู่กับเรา
ไม่ใช่ไม่ได้ไปอยู่
หรือว่าไง หรือว่า
เราต้องเอาหลานลงโคราชอยู่แล้ว
อ่าครับ
เราก็บอกชาวบ้านหมดแล้ว
ครับ
บอกล่วงหน้าตั้ง2 อาทิตย์
ครับแก้ได้หรือใช่
เออถือกล้องแล้ว
ใช้ระเบียบแรก
ไปยังไป
พบร้อยเวร ร้อยเวรอยู่ห้องทางผิด
ยาว
คุณมึงขนาด